สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อสองสามวันนี้ก็พาลูกไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ ก็ เห็นสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ยกตลับแป้งอันโตหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะขึ้นมาแล้วเธอก็เอาพัฟในนั้นนะคะ แล้วก็เธอก็แบบบรรเลงแป้งลงไปบนหน้าอย่างดุเดือดมากนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังแบบเอาลิปสติกขึ้นไปทาปากแล้วก็แบบ เลงนะคะ <laughs> เสร็จแล้วทาปากเสร็จแล้วเธอก็จะจะจะ เช็คนะคะว่าตามไรฟันเธอมีพริกหรือมีเศษผักอะไรติดหรือเปล่านะคะ อย่างไม่เกรงอกเกรงใจใครเลย อันนี้ก็มารยาทของสังคมนะคะเขาไม่ให้แต่งหน้าทาปากในโต๊ะอาหารนะคะ ถ้าจะทำก็ควรจะไปในที่ส่วนตัว เช่นห้องน้ำหรืออะไรทำนองนี้ บางท่านนะคะชอบแคะฟัน แล้วก็แคะเปิดเผยมาก แคะชอนใจไปตามที่ต่างๆนะคะ ก็กรุณาเอาอะไรป้องๆสักนิดนึง จะเป็นมือหรือผ้าเช็ดปากก็ได้นะคะ แล้วเมื่อแคะเสร็จแล้วก็อย่าอมคาไว้ มันถ้าอมคาไว้แล้วก็กระดกไปกระดกมานะคะ อยู่นั่นไม่คายทิ้งสักทีหนึ่งนะคะ ก็ระวังระวังว่าไม้ทิ่มฟันนั้นนะคะ จะทิ่มโกหอยตายสักวันหนึ่ง
ไอ้ทิมทำไมเป็นไรแล้วแหมแต่บางคนมันชอบอมแล้วดูดจุ๊บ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 
<laughs>
อร่อย
อร่อย
ไม้จิ้มฟันสามรส
อ๋อเหมือนปลาเลย <laughs> ท่านผู้ชมคะคุณสืบบุญยรัตพันธ์ค่ะ คุณสืบนี่ก็มาเยี่ยมเยียนเราเป็นประจำนะคะ ถ้าไม่เจ็บป่วยซะก่อนนะคะ แล้ววันนี้โอ้ยไปไหนมาแต่งตัวสวย
อ๋อวันนี้ก็อยากจะโก้มั่งเพราะว่าแต่งตัวใส่ blazer ผูกโบไทยแดง
อันนั้นนะเออ <laughs> โอ้ยต้องเข้าชุดกันด้วยไอ้ blazer นี่เราเคยเห็นแต่พวกนักกีฬาเขาใส่
อ๋อไม่จำเป็นแล้วฮะ blazer นี่ใครใส่ก็ได้นักกีฬาจะมีกราประจำเขา
นะคะ อ๋อแล้ว blazer นี่เป็นเป็นสูทเป็นเป็นสิ่งที่ใส่กลางวันหรือใส่กลางคืนก็ได้
ฮ่าฮ่ากลางวันส่วนใหญ่จะเป็นกลางวัน
เหรอฮะ
คือเป็นเอ่อ ลำลองแต่หรูหน่อย
อ๋อแล้วอย่างนี้ใส่ไปไหนกลางคืนได้ไหม
กลางคืนก็ควรจะเป็นกางเกงที่สีแก่นะฮะ
เหรอฮะ
แล้วก็ไปงาน ไม่ไม่ถึงกับราตรีหรือว่าไม่ถึงกับดินเนอร์แต่ควรจะเป็นค็อกเทลควรจะได้
อืม อ๋อเรียกว่าราตรีลำลอง
ลำลองหรูๆนิดๆ
อ่าคุณสืบคะวันนี้เนี่ยมีท่านผู้ชมเขียนมา ถามเกี่ยวกับเรื่องคุณเพชรราชวราช
เออจริงหายไปไหนนานแล้ว
หายไปเลยตั้งแต่
ฮะผมก็เคยดูหนังแต่ว่า
ตั้ง
ทราบว่าตาเจ็บแล้วตาอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้มาเลย
ค่ะแล้วไม่ยอมปรากฏกายที่ไหนวันนี้เราจะได้เสียงของเธอมาคุยกับเรานะคะ ค่ะ
ดีดีดี
คือตัวเธอเนี่ยไปไหนไม่ได้เพราะเธอมองไม่เห็นแต่อย่างน้อยเธอจะส่งเสียงของเธอมาคุยกับเราแต่ก่อนที่จะพบกับคุณเพชรราเนี่ยเราก็ควรจะพบกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเพชรราอย่างมากทีเดียวนะคะท่านผู้นั้นเป็นนักแสดงที่เก่งมากเป็นผู้กำกับเป็นผู้สร้างที่เป็นอมตะจริงๆดิฉันชมผลงานของท่านตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วประทับใจมากคุณดอกดินกัญญามาลย์ค่ะ
นกน้อยบินลอยฟ้าตื่นลืมตาออกทำมาหากิน พิชัยบัญชาเพชรราโสพิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ติดตามด้วยชลินและดอกดินตัวดำดำ
แหมพอดีเลยใช่
ดี
แหมขอบคุณมากที่กรุณาอืม ดึงตัวมาในรายการของคุณนะฮะ
แหม ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากที่อุตส่าห์มาในวันนี้นะคะ
อืม
เพลงของของณดินนี่ ร้องมาตั้งแต่เด็ก นะคะร้านลุจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจะจำได้
ฮะ ครับมันเป็นเพลงที่ผมอ่าให้เด็กฟังแล้วก็เด็กจำและเด็กก็ไปร้องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วนั่นแหละคือสตังค์ของผม
ค่ะ <laughs> แต่ก็มีประโยชน์นะคะ
คุณ ครับคุณสืบนี่ก็มากับคุณ
อ่า
คุณเล็กเรื่อย
มา เยี่ยมบ้านนี้เป็นประจำ
แกเป็นสุภาพบุรุษที่ที่มีท่วงท่าหล่อมากนะครับนี่นี่ไม่ได้ชมกันเองนะครับ
ค่ะ <laughs>
ฮะเอ๊ะเดี๋ยวนี้เอ่อไม่ไม่ได้ทำหนังอะไรแล้วเหรอครับ
อ๋อไม่แหละครับเพราะว่าอายุมาก
ค่ะตอนนี้น้องมินทำอะไร ค่ะ
ก็เลยทำหนังนี่เป็นงานที่ที่ลำบากแหมแล้วเป็นงานที่เหนื่อยและโดยเฉพาะตัวผมเองทำหนังด้วยตัวเองเงินของตัวเองเอ่อแสดงเองกำกับเองเขียนเรื่องเองพาเข้าฉายเอง นะฮะมันเอง
<laughs> แต่ไม่ได้ดูเองอ่า
นะก็ดูอย่างมากก็รอบเดียวสองรอบ
มีคนดูเยอะมาก อ่า
พอเห็นว่ามันไปได้แล้วก็กลับไปบ้านเท่านั้นเอง นะฮะ
ค่ะ แล้วตอนนี้น้าดินไปทำอะไรคะ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านรับทานของเก่าฮะที่ ไม่แต่แต่ไม่ใช่ว่าเก่าอย่างจะได้เหม็นเหม็นนะ อ่าคือหามาได้ก็สะสมไว้ อ่าเพราะรู้ตัวว่าจะต้องแก่เฒ่าลงไปเราก็ต้อง รับบุญเก่าของเราที่ทำไว้ด้วยพลังของเรา
มีคนเดียวที่ทำแล้วเก็บได้นอกนั้นหายไปหมด
เหรอ เหรอ
ผมทำหนังมาทั้งหมดสามสิบเอ็ดเรื่อง
แต่ว่ามีฮะ
เหรอคะ
นะฮะ ทำให้คนอื่นเขาบ้างคนอื่นเขาไม่มีบ้านอยู่เขาก็มาขอให้ช่วยทำหนัง
อืม
ทำเสร็จแล้วก็มีบ้านให้เขาอยู่
เอ้ย อ๋อดี
ซื้อบ้านซื้อช่องให้เขา
นี่ได้อ๋อนี่ได้บุญไงได้บุญ
ครับแล้วก็ตัวเองทำทั้งหมด
อ๋อ
รวมกับเขาเนี่ยสามสิบเอ็ดเรื่อง ไม่ได้ล้านห้าเรื่องและยี่สิบหกเรื่องได้ล้านทั้งหมด
อ๋อแต่ก่อนนี้ได้ล้านนี่ก็โอ้โหเยอะมาก
นะฮะ มันมันเป็นมันเท่ากับมันเป็นประวัติของตัวเองในวงการภาพยนตร์เมืองไทย
อืม
ล้านถึงยี่สิบหกเรื่องติดต่อกัน
โอ้โห แต่แต่จำได้ว่าแต่ก่อนนี้ณดินเล่นอะไรก็ตามตอนเล็กเด็กๆเล็กไม่เคยได้ดูละครเวทีที่ณดินเล่นนะคะดูแต่ทีวีแต่จำได้ว่าเล่นเล่นอะไรนี่ก็แบบสนุกสนุกไปทุกเรื่อง
ฮะ
นะแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้เล็กฟังนิดนึงเอ่อตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะคะแต่ก่อนณดินเล่นละครเวทีมาก่อนใช่ไหมคะ
ฮะคือคือณดินเนี่ยนะฮะเป็นศิลปินคาบสมัย
ค่ะ
ไม่ใช่คาบสมุทรนะฮะ
<laughs> ค่ะ
คาบสมัย
ข้าสมุทรหรือไม้บรรทัด
<laughs> คือจากศิลปะพื้นบ้านมาจนกระทั่งถึงยุคใหม่ ยุคใหม่ของยุคนั้นก็เป็น ละครย่อยจากสวดคฤหัสถ์มาเป็นจำอวดละครย่อยแล้วมาเป็นละครเร่ ละครเร่ในในสมัยก่อนที่น้าแสดงนะตัวน้าเอง เป็น ตัวตลกตามพระแต่พระในที่นี้พระเอกนะเป็นผู้หญิง
อ๋อตั้งสมัยนั้น
ฮะสมัยนั้นเป็นผู้หญิงนางเอกผู้หญิงและจนกระทั่งถึงมาชายจริงหญิงแท้ในยุคใกล้สงครามโลกครั้งที่สองจะเลิก
ค่ะ แล้วมีปัญหาอะไรไหมคะเล่นเล่นกับพระเอกที่เขาเป็นผู้หญิง
อ๋อมีปัญหามากเลย เราไปแสดงอย่างไปภูเก็ตเนี่ยนะที่ภูเก็ตเนี่ยแหมไม่ได้เลยคนดูนะเขาชอบพระเอกคนนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะเขาติดกันมากเวลาตอนเช้าๆสักสิบโมงเช้าหลังโรงนี่แน่นเลยนะครับบินโตของคนนั้นคนนี้ลูกเจ้าของขายทองเอาแหวนมาให้แหวนเพชรแหวนพลอยแหวนโอ้เขาให้กันไอ้เราก็คอยดูแต่บินโตเท่านั้นว่าเขาเหลือเมื่อไหร่แล้วก็เรา <laughs> แล้วเราเวลาออกแสดงหน้าฉากนะครับ พระเอกเขาเมาเหล้าอย่างเงี้ยนะเขามากอดเรางี้ได้ครับเราอย่าไปกอดพระเอกเขานะโดนไล่เลย
อ๋อก็ตอบไม่ได้
อยู่ ไม่ได้ต้องมีมารยาทนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณเล็กดูผมแสดงมาคุณเล็กจะเห็นว่า มีอย่างหนึ่งที่คุณเล็กติดตาอยู่ก็คือไม่หยาบ
ค่ะ
นะไม่หยาบผมไม่ยอมหยาบ
ค่ะเป็นตลกที่ไม่หยาบค่ะ
ทำไมจะต้องตลกหยาบถึงจะคนหา ไม่ไม่จำเป็นเราเราไม่หยาบก็ได้นะฮะ ก็คิดว่า แล้วจนกระทั่งละคร เวทีจบไปก็ใกล้ละครเวทีจะจบในสงครามโลกมันจะเลิกเนี่ยผมก็นึกว่าละครน่ากลัวจะต้องแย่แน่นะ เพราะว่า หนังมันจะเข้ามาไอ้หนังฝรั่งฝรั่งที่มันอั้นไปตั้ง สามสี่ ปีเนี่ยมันจะเข้ามา ก็เลยเรียนทางด้านภาพยนตร์ขึ้นมาด้วยตัวเองไปดูตำรับตำราไปขอเรียนจากผู้ใหญ่ที่เขา เคยทำมาก่อน
แล้วทีวีนี่ณดินก็เล่นเยอะนะคะตอนนั้นจำได้เปิดช่องไหนก็เจอณดินชูศรีดอกดินนี่เจอทุกช่อง
ฮะทีวีที่ผมไปไป ไปเล่นประเดิมครั้งแรกที่ช่องเจ็ดขาวดำคือช่องห้าเดี๋ยวนี้
ค่ะทับบกช่องทับบกค่ะ
ห้าทัพบกฮะเขากำลังทำยังไม่เสร็จแล้วห้องส่งห้องเสิงยังบางที่แสงเข้ายังเอาสังกะสีปิดไว้เลยก็เปิดเปิดให้ได้
อื ม ค่ะ
ก็เปิดให้ได้ก็เล่นผมก็เล่นดอกดินพาเหรด
เป็นไงฮะ
ไอ้ที่ที่เวลาจะเล่นก็มีเสียงพูดเป็นเอ็กโคเอ็กโครายการดอกดินพาเล เอ๊ะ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 อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็เล่นผมเอาไอ้
<laughs>
เรื่องของปัจจุบันทันด่วนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาวานนี้เพราะมันตอนนั้นสดนะฮะ
ค่ะใช่
เล่นสดๆออกไปเลยไม่มีเทปเล่นสดๆออกไปสมมุติว่ารถชนกันเงี้ย
ค่ะ
ผู้หญิงลงมา ตายอยู่ข้างล่างผู้ชายตกลงมาทับผู้หญิงตายอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วไม่รู้ว่าผู้หญิงตายเพราะผู้ชายทับตายหรือว่ารถมันชนตายอย่างเงี้ยเราก็เอาไอ้เรื่องอย่างนี้มา
คุณสืบทราบไหมว่า คุณดอกดินเนี่ยในสมัยทำภาพยนตร์เนี่ยมีวิธีการทำหนังเพลงที่แปลกประหลาดกว่าคนอื่น
ได้ยินว่ามีเทคนิคพิเศษต้องลองเรียนถามดู
ค่ะ ใช่ <laughs> นาดินทำยังไงเล็กไม่ไม่เคยได้ดูช่วงนั้นเลยก็อยากจะเรียนถามสักนิด
อ๋อ คือคือหนังผมตอนนั้นจะต้องมีเพลงทุกๆทุกๆเรื่องไปนะคือทีนี้ไอ้ตัวหนังเนี่ยเราถ่ายได้ภาพฟิล์มสิบหกมมฟิล์มเล็กนะฮะแต่หนังเพลงเนี่ยมันต้องร้องซิงกับปากเป็นหนังสามสิบห้า
อืม
นี้โรงฉายเนี่ยเขาจะต้องมี เครื่องหนังสิบหก กับหนังสามสิบห้าอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เราถ่ายเป็นฟิล์มสามสิบห้าร้องเพลงเรียบร้อยเสร็จแล้วล้างเรียบร้อยก็ไปฉายคู่กัน ตอนระหว่างที่พอนางเอกสมมุติว่าเดินเข้าไปในงานเอาขอให้เพชรราร้องเพลงคุณเพชรราก็แสดงเป็นตัวนางเอกขอเชิญคุณนางเอกหรือว่าเรียกชื่อในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
คุณนกน้อยร้องเพลงหน่อย อะไรเงี้ย คนฉายนี่ต้องเก่งมากเลยนะครับจะต้อง หยุดเครื่องสิบหกพับฉายหนังสามสิบห้าเพลงออกไป ภาพจะต่อกันเลยเพราะผมจะก่อนจะก่อนที่เขาจะร้องเนี่ยผมจะมีภาพอย่างเดียวกับที่หนังสิบหกกำลังอยู่เป็นเป็นการ
อ่า อ๋อ
ซ้อนกันไป
ซ้อนเข้าไป
นะ continuity ของ action ให้ได้
อ๋อ
กันอย่างนั้น พอเพลงพอปล่อย sound ปังให้ ก็พอดีภาพเพชราก็เหมือนภาพกับหนังสิบหก
อ๋อ
ดนตรีก็ขึ้นมา นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดา
อ๋อ
ยก็ร้องไปพอจบหนังสามสิบห้าปั๊บ ไอ้หนังสิบหกก็ต่อคนภาคกับภาคต่อ
อ๋อ
มันต้องอย่างนี้อะฮะมันต้องทันกันมากต้องแหมต้องกลมกลืนกันมาก
อ้าวแล้วทำไมนั่นนี่ไม่ทำสามสิบห้าไปให้หมดเลยอะคะ
ก็ตอนนั้นหนังสามสิบห้ามันแพงสุดฤทธิ์
อ๋อนี่คือการ
ทำไม่ไหวแล้วก็ต้อง
ไม่แล้วเพราะ
บริหาร
ล้างต่างประเทศด้วย
อะไร
แล้วกลับมาอีกนิดหนึ่งนาดินตอนทำหนังนี่เอ่อได้ตุ๊กตาทองด้วยใช่ไหม
ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ได้จากเรื่องตลกเป็นเรื่องซีเรียสใช่ไหมฮะ
ได้ได้จากชีวิต ผมตั้งใจทำเรื่องนกน้อย เอ่อเกือบจะเรียกว่าต้องการทำเป็นชีวิตด้วยแล้วก็น้ำตาด้วย ผมจะให้ร้องไห้กัน สิบห้านาทีผมให้คนดูร้องไห้อยู่ได้ยังไงไม่รู้นะ
อืม
ร้องพออืดพออมอย่างกันญาติกันไทย
<laughs> ร้องมาอืดประอมด้วยนะ
นะโอ้ทีแรกก็ไม่เคยร้องร้องกันอยู่นะสิบห้านาทีคนร้องไห้สิบห้านาทีคุณคุณเล็กลองคิดแต่คุณคุณเล็กโดนเข้ามาอย่างแย่เอ๊ะอะไรมันนักหนานะเนี่ย
<laughs> คงจะประอืดประอมเหมือนกันนะ
นะ
คงเหนื่อยนะ
เหนื่อยฮะ
อ่าแต่แต่ก็ทำยากนะคนจะร้องไห้ได้ยาว
เดี๋ยวฉาก อ้าวโผล่มาอีกร้องอีกแล้วโผล่มาอีกร้องร้องจนกระทั่งเรื่องมันอย่างนี้เรื่องมันเขามาไล่ที่ของบ้านนกน้อยเนี่ยนะฮะเหมือนอย่างสลัมเวลาเนี้ยที่เขาโดนไล่เลยกันนะเราก็เอาชีวิตของคนไทยมาทำกันอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มไอ้นกน้อยก็เริ่มขึ้นไปที่รังไปเก็บข้าวเก็บของที่รังเขาจะเขียนได้ช็อกว่ารังนกน้อยเขาก็ค่อยร้องไห้แล้วก็เช็ด ไอ้ถูรังไปไอ้ถูไอ้ถูรอยเขียนของเขาอ่ะหนังสือไปแล้วเขาก็ร้องไห้ต่อจากนี้ก็คงไม่มีรังอยู่อีกแล้วนะมันก็เริ่มร้องแล้วแม่ก็ไปตายอีกแม่ตีกับพ่อพ่อพ่อเลี้ยงติดคุกไปแทงพ่อเลี้ยงให้ไปติดคุกในช่วงเวลาสิบห้ากว่านาทียี่สิบนาทีนะไอ้นกน้อยนี่ร้องแต่ไห้แม่ก็ร้องไห้ไปเยี่ยมแม่ในคุกแม่ตายในคุกก็ไปมือจะถึงกันอยู่แล้วเนี่ยแต่ตาย คุณเฮ้ยคนดูร้องไห้ไม่รู้จะร้องกันยังไงถึงได้บอกว่าร้องผะอืดผะอม คืออือกันอยู่นั่นแหละแล้วผมก็ให้ร้องไปเสร็จสิ้น พอวินาทีที่ผมออกมาตลกนะคุณหาแก้เก้อกันเป็นแถวเลยจ้ะเพราะผมรู้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเวลาน้ำตาพรากๆเนี่ยเห็นอะไรตลกอุ้ยทีนี้จะหัวเราะ รีบปิดบังไอ้ตัวเองนะฮะ
อ่าอ่า
คือเราต้องมีไซโคโลยีมากๆทีนี้หัวเราะกันลั่นโรงเลยครับ มันก็ติดกันตรงนี้
อืม เดี๋ยวจะให้คุณดอกดินถามคุณเพชรราทุกสุขกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ขอพักโฆษณาสักแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ เคยมีคนถามมานะฮะบอกทำไมจะเอาตัวจริงเพชรรามาออกรายการไม่ได้เหรอถึงแม้ว่าตาไม่เห็นก็ให้มานั่งอยู่อะไรต่างๆเงี้ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยบางที ก็ไม่กล้าเหมือนกันสำหรับตัวเคยสดใสอยู่แต่ไม่เป็นไรถ้าจะถามผมก็จะถามไป
ค่ะ ค่ะเสียงจะมาแล้วนะดินทักเธอสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับอีจ๋าหลานสาว สบายดีไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้าดินสบายดีค่ะ
น้าขอโทษนะอีทที่ไม่ได้มาเยี่ยมด้วยตัวเอง อ่า อย่าหาว่าน้าใจดำนะ
ไม่แล้วค่ะ เพราะว่าอืมแค่เสียงหนูก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ อืมอยู่ที่ไหนจะไกลจะใกล้ได้ยินแค่เสียงก็รู้สึกว่า ก็เหมือนก็ได้พบได้พูดกันได้เจอกันนะคะ เพราะว่าถึงน้าน้ามาหนูก็ไม่เห็นน้าน่ะน้าเห็นหนูคนเดียวอ่ะ <laughs>
อีทตอนนี้เวลานะนั่งอยู่คนเดียว ใจลอยๆนะ ไอ้จิตมันชอบมุ่งไปสู่อดีต และโดยเฉพาะเจาะจงไปที่ไอ้นกน้อย นกน้อยเป็นภาพยนตร์ สิบหก มอมอที่เราพยายามทำงานกันแล้วจนกระทั่งไอ้เทคนิคต่างๆที่เราทำเกิดพายุน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ชั้นยากกว่าจะทำขึ้นมาได้จากภาพยนตร์ฟิล์มเล็กๆนะฮะและเรื่องภาพยนตร์นกน้อยนี่อีกก็ทำให้เพชรราชวราชของน้าเนี่ยได้ตุ๊กตาทองจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นครั้งแรกที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ามาพระราชทานและตัวน้าเองก็พลอยฟ้าพลอยฝนได้กับเขาไปด้วย เวลานี้หนูว่างๆหนูนั่งคนเดียวอีจ๋าหนู คิดถึงนกน้อยของหนูบ้างไหม
ก็ หนูก็คิดกัน เพราะว่านกน้อยก็ได้กันเอ่อหนูก็ได้ตุ๊กตาทองนะดินก็ได้ เอ่อทีมภาคก็ได้ แล้วสำคัญที่สุดนะดินก็ได้ได้เงินเยอะด้วย ใช่ไหมคะ แล้วก็หนูก็ดีใจเพราะว่านกน้อยเป็นหนังเรื่องแรกที่หนูเปลี่ยน character แสดงนดินจับจาก บทอะไรอะบทชีวิต เราเรียบร้อยมามาเล่นเป็นแบบแก่นแก่นเป็นเด็กเป็นแบบทอมบอยอย่างนั้นน่ะภูมิใจปลื้มใจที่สุด เอ่อที่ได้รับพระราชทานตุ๊กตาทองจากพระพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะสมัยก่อนนี้นะคะเอ่อนางเอกจะรับบทอะไรจะเล่นอะไรเนี่ยมีปัญหาไหมคะ ผู้ชมแฟนๆเนี่ยเขาเขาเลือกให้เราไหมว่าจะต้องเป็นคนดีตลอดเวลาเล่นเป็นโสเภณีเป็นอะไรพวกอย่างนี้ได้บ้างไหมคะ
นางเอกสมัยก่อนนั่นก็คือนางเอกจริงๆอย่างนั้นน่ะอยู่ในกรอบสมัยเอ่อจะมา แม้แต่ชีวิตส่วนตัวนะคะก็จะไปยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อ การแสดงก็ เป็นโสเภณีไม่ได้เป็นไอ้พวกเอ่อเป็นเป็นหมอนวดก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อเป็นทีไรก็เขียนจดหมายมาด่ากันสารพัดสารเพวาดรูปแล้วก็เขียนในรูปด่าอีกอะไรอีกอู้สารพัดเลยค่ะเป็นลังๆเลย
ค่ะ ก็ทราบว่าคุณอีทบางทีก็เจ็บปวดนะคะบางทีก็หน้าบวมบางทีก็เป็นนั่นเป็นนี่นะคะ เห็นว่าตลอดเวลาสามปีนี่ก็ต่อสู้มาเยอะ ไม่ทราบว่าทำใจอย่างไรนะคะที่จะสู้กับความรู้สึกเอ่อและความเจ็บป่วย
สู้มาตลอดนะแต่บางครั้งมีอารมณ์วูบเหมือนกันค่ะวูบมันมันอะไรอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ บางครั้งมีค่ะ มีแล้วก็ อืม มันก็จะถึงที่สุดแล้วก็มันก็จะสู้ขึ้นมาใหม่ฮะ นะคะมันจะ สลดหดหู่หัวใจอยู่พักนึงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นนะคะ ก่อนนี้เป็นมากๆเลย ตั้งแต่ตาไม่เห็นครั้งแรกๆนะคะเดินต้นไม้กี่ต้นในบ้านนี้รู้สึกจะเดินชนมาทุกต้น ก่อนนี้ไปรักษาตานะแต่ละคนก็ตาไม่เห็นกันทั้งนั้นน่ะ ก็ บอกเขาว่า ก็ต้องทำใจให้สบายต้องปรับตัวเราเองปรับใจตัวเราเองใช่ไหมคะ อืม เพราะว่า ดูแต่ ตัวเราที่เคยยังไงมาใช่ไหมฮะ ตัว ตัวดิฉันเองเป็นยังไงมาเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ยังมาอยู่ในสภาพเดียวกับเขาอะและเขาเนี่ยทำไมถึงจะรับสภาพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งตัวเองก็แอบร้องไห้เหมือนกันนะ
ค่ะคุณอีทจะฝากอะไรถึงแฟนๆภาพยนตร์ที่ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลาบ้างไหมคะ
รู้สึก อะไรอะปลื้มใจภูมิใจแล้วก็ขอบคุณประชาชนทุกๆคนที่เคยให้การอุปการะให้ความเมตตา มาตลอด ในชีวิตการที่เป็นดาราที่แล้วแล้วมาแล้วเดี๋ยวนี้หนังเก่าเข้ามาก็ยังรู้สึกว่าก็ยัง หวนกลับไปดูไปให้กำลังใจกันก็รู้สึกดีใจค่ะว่า เขายังมียังมีคนนึกถึงอะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณเพชรราที่ส่งเสียงมาพูดคุยกับเรานะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ถามมาด้วยความเป็นห่วงและคิดถึงก็คงจะสบายใจแล้วนะคะว่าเธอยังอยู่สบายดีอยู่นะคะสำหรับคุณเพชรราดิฉันจะส่งน้ำหอมภัทราวดีไปให้ใช้นะคะหวังว่าคงจะชอบนะคะ
ช่วง
แล้วก็สำหรับณดินอยากจะมอบขวดนี้ให้ณดินแต่ไม่ได้ให้ณดินใช้นะคะสีขวดจะเข้ากับผิวนดินแต่กลิ่นไม่ใช่เอาไว้ให้ภรรยานดินใช้นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
อ่าครับขอบคุณมากขอบคุณฮะ เออ
มีสุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่าทุกงานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลา พวกเราทุกคนมีความภูมิใจอย่างมากที่เราได้มีโอกาสนำเสนอศิลปะที่มีคุณค่าให้แก่ท่านผู้ชมเป็นเวลากว่าหกเดือน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบกันอีกในรายการธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะแต่ดิฉันและทีมงานก็สัญญาว่าพวกเราจะพยายามสร้างสรรค์ศิลปะที่มีสาระนำเสนอแก่ท่านอีกแต่จะเป็นเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะคะก็คงจะต้องติดตามข่าวคราวกัน สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ได้ให้กำลังใจแนะนำรายการและติดตามรายการของเรามาตลอด ยังมีงานศิลปะอีกมากนะคะที่ดิฉันอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชม เพราะการดูศิลปะนั้นทำให้ท่านเพลิดเพลินและสามารถจะมองโลกอย่างสวยงามซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านและลูกหลานของท่านทุกคนได้ สุดท้ายนี้ดิฉันขอให้ท่านโชคดีสวัสดีค่ะ
เป็นคน ชอบคนนะ ที่เคยฟังดนตรี ไม่เห็นค่า เขานั้นบอก คิดกบฏ อัปลักษณ์ ถืออุบาย มุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนัก มืดมัวเหมือนราตรี อีดวงใจ ย่อมดำสกปรก ลา นรก เช่นปลา มา ไม่ควรใครไว้ใจ ในโลกนี้ ฟังดนตรี ชื่นใจ